ถ้าบอส say yes ผมก็พร้อมที่จะกลับมา รายงานข่าวระบุว่ารูเบน อโมริม เฮดโค้ชทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสนับสนุนสโมสรในการดึงตัว อังเคลโกเมสกองกลางจากลิวกลับมาสู่โรงละครแห่งความฝันอีกครั้ง โกเมสเป็นหนึ่งในผลผลิตจากระบบอะคาเดมี่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่ท้ายที่สุดแล้วก็ไม่สามารถขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ของสโมสรได้ แข้งวัย ยี่สิบสี่ ปีรายนี้ ลงเล่นให้ทีมชุดใหญ่ได้เพียง สิบ นัดเท่านั้น ก่อนที่จะออกจากทีมหลังหมดสัญญา โดยเจ้าตัวเซ็นสัญญากับลิวในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบ และขึ้นมาเป็นแข้งตัวหลักให้กับทีมได้สำเร็จด้วยผลงานอันน่าประทับใจ จนทำให้มีชื่อติดทีมชาติอังกฤษในยุคของลีคาสลีย์ทำให้มีข่าวลือถึงความเป็นไปได้ ที่เขาจะย้ายออกจากฝรั่งเศสในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบห้า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นหนึ่งในหลาย ๆ สโมสรที่สนใจจะเซ็นสัญญากับโกเมส สัญญาของเขาจะสิ้นสุดลงเมื่อจบฤดูกาลในขณะที่การต่อสัญญาฉบับใหม่ของเขายังคงไม่มีความคืบหน้าใด ๆ โดยในช่วงที่ผ่านมาโกเมสยอมรับว่าคงเป็นเรื่องยากที่จะปฏิเสธ หากปีศาจแดงยื่นข้อเสนอให้กลับมาร่วมทีมอีกครั้ง ตามรายงานล่าสุดของเดอะซันระบุว่าอโมริมสนับสนุนยูไนเต็ดในการยื่นคว้าตัวผู้เล่นรายนี้ อดีตนักเตะของพวกเขาถูกวางไว้เป็นเป้าหมายหลักในการเสริมทัพ รายงานยังระบุอีกว่าอโมริมนั้นอยู่เบื้องหลังการตัดสินใจ การย้ายทีมที่อาจเกิดขึ้นได้ในครั้งนี้ โดยที่โกเมสจะสามารถพูดคุยกับสโมสรต่างๆ ในการบรรลุข้อตกลงล่วงหน้าได้ในเดือนมกราคมนี้ อดีตตำนานกระตุ้นฮอยลุนต้องพิสูจน์ตัวเองให้มากกว่านี้ เวสบราวน์อดีตกองหลังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกโรงปลุกเร้าลัสมุสฮอยลุนว่าจำเป็นต้องแสดงให้เห็นว่าเขาดีพอสำหรับเล่นให้กับรูเบนอโมริม หลังสโมสรตกเป็นข่าวกับวิกเตอร์เยอเคเรส เยอเคเรสฟอร์มฮอตกระฉูดแตกจนได้รับความสนใจจากหลายสโมสร เช่นเดียวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เพิ่งได้เฮดโค้ชคนใหม่เข้ามาคุมทีม อย่างไรก็ตามเวสบราวน์ซึ่งลงเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปเกือบ สองร้อยห้าสิบ นัดเชื่อว่าฮอยลุนยังพอมีโอกาสที่จะแสดงให้เห็นว่าเป็นที่พึ่งพาได้ภายใต้เฮดโค้ชคนใหม่ โดยเวสบราวน์บอกว่ารัสมุสฮอยลุนทำงานหนักและทำทุกอย่างเพื่อช่วยทีม เพื่อนร่วมทีมของเขาต้องสร้างโอกาสให้เขามากกว่านี้ เขาไม่ได้บอลในกรอบเขตโทษมากพอที่จะทำประตูได้ เขามีสิทธิ์ไม่พอใจ เพราะเขาต้องการโอกาส แฟนบอลยูไนเต็ดรู้ดีว่าเขาทุ่มสุดตัวเมื่ออยู่ในสนาม เมื่อผู้จัดการทีมคนใหม่เข้ามา มันจะเป็นการเริ่มต้นใหม่ และอาโมริมมีกลุ่มผู้เล่นดีๆให้ใช้งาน มันขึ้นอยู่กับฮอยลุนแล้ว ที่จะต้องโชว์ฟอร์มให้เห็นโดยเร็ว ยูไนเต็ดตกเป็นข่าวกับวิกเตอร์เยอเคเลสและมันขึ้นอยู่กับฮอยลุนที่จะต้องแสดงให้อาโมริมเห็นว่าทำไมสโมสรไม่จำเป็นต้องเซ็นเยอเคเลสเขาต้องมีส่วนร่วมและจบสกอร์เพื่อการันตีตัวจริงในทุกๆ สัปดาห์ ถ้าเยอเคเลสย้ายเข้ามา นั่นแทบจะเป็นการบอกนักเตะว่าพวกเขายังดีไม่พอ เพราะงั้นเราต้องยกระดับในการแข่งขันและการฝึกซ้อมด้วย ไม่งั้นแล้วมันก็จะเป็นเรื่องปกติที่ผู้จัดการทีมจะดึงใครเข้ามา ซึ่งเขาก็รู้จักฝีมือเป็นอย่างดี อดีตโค้ชแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนื้อเต้นดีใจที่ได้เจอทีมเก่าคีแรนแม็คเคนนาผู้จัดการทีมอิปสวิชทาวน์รู้สึกยินดีกับการรับมือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้นสังกัดเก่าในศึกพรีเมียร์ลีกวันอาทิตย์นี้ โดยมั่นใจว่าทีมของเขาจะมอบเกมที่ยากลำบากให้กับทีมเยือนยูไนเต็ดจะเดินทางไปเยือนพอร์ตแมนโรดเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ปี สอง พันสอง และจะเป็นการเริ่มต้นยุคใหม่ของรูเบน อโมริมด้วย อย่างไรก็ตามแม็คเคนนาซึ่งเคยเป็นทีมงานโค้ชของแมนยูไนเต็ดก่อนย้ายมาคุมทีมอิปสวิชทาวน์เมื่อเดือนธันวาคม สองพันยี่สิบเอ็ด ประกาศกล้าวว่าต้องการพาม้าขาวคว้าชัยชนะเกมเหย้านัดแรกของฤดูกาลนี้ให้ได้ หลังบุกไปชนะท็อตแนมฮอตสเปอร์ก่อนเบรกทีมชาติแม็คเคนนากล่าวว่าวันอาทิตย์เป็นเกมที่ยอดเยี่ยมมากเราตั้งตารอคอยเกมนี้จริงๆผมต้องบอกเลยไม่ใช่เพราะ connection ส่วนตัวหรอกนะหรือเพราะผมเคยอยู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่ในฐานะผู้จัดการทีมอิปสวิชทาวน์การได้มาอยู่ในจุดๆนี้เป็นสิ่งที่พวกเราทำงานหนักมาตลอด สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาสุดสัปดาห์นี้เป็นเกมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเมื่อคุณต้องเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและพวกเขามีผู้จัดการทีมคนใหม่แน่นอนว่าทุกสายตาทั่วโลกคอยจับจ้องสำหรับผมแล้วมันเกี่ยวกับอิปสวิชทาวน์มากกว่าและการเดินทางของเราความเป็นจริงที่ว่าเรากลับมาสู่พรีเมียร์ลีกอีกครั้งหลังจากผ่านไปหลายปีเรากำลังมีโมเมนตัมที่ยอดเยี่ยมที่ได้ผลการแข่งขันที่ดีกลับมาและตอนนี้เรามีหนึ่งในสโมสรที่ใหญ่ที่สุดในโลกมาเยือนในสนามของเราและผมคิดว่าเราจะมอบเกมสุดมันให้กับพวกเขา